ครับอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เออ
วันนี้ขอให้
อืม
ได้มาทำกับเราทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาแข็งแรง
นั่นเขาคุยกับใคร
นะคะ
เขาอวยพรให้เจ้าภาพอยู่
อ๋อ
โอ้ผมให้รางวัลนะ
ลุงขอโทษ อ๋อลุงลุง
เออ
ดู
ขอโทษ
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณด้วย
เอา อวยพรให้ลุงหลุยด้วยเขาอุตส่าห์มาช่วยเล่น
เออคุณเงินหลวงคุย
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
มึงพูดพูดอะไรของมึงเนี่ย
อะไร บอกว่ามึงแปลดิ
ขอให้ลุงหลุยอะไรนะ
มึงพูดดีๆ
มึง มึงมึงคุย
เอ้ยขอให้ลุงหลุยรวย
เออ
อ๋อเอเองจะรำ
เออ
เออ
ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยว
ตามเอา
อ่ะเดี๋ยวลุงเป่าให้
เป่าเลย
เออลุงเป่าเลยแล้วลำ
เลย เอ้ยเดี๋ยวมันอุดรูไหนบ้างวะเนี่ย
แปดรูแปดรู
อุด มีทุกรูนะอุดได้ทุกรูเลย
อ๋อโอเคโอเค
อ่า
แต่รูนี้ไม่ต้องอุด
เอาเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้แอบดู
แอบดูใครวะ
แอบดูแม่ แม่งามขำ
โอเค เล่นไปเลยเล่นไปเลย เอาเอา
เอาเป่า
อะไร
นี่รูปงานศพมึงเหรอ
ไม่ใช่ นี่รูปลำงานรูปงานศพพี่ก๊อฟแต่ว่าเป็นรูปลำ
อ๋อ อ่าเปล่า รับอ๋อลำดาบเหรอ
ดับดับดับ ต้องนั่ง นั่ง
นี่กูเล่นเรื่องอะไร
เฮ้ย
อะไรของเขาน่ะ
เป่าอะไรของลุงเนี่ย
หยาบคายเปล่าทะลึ่งเปล่า
เรื่องอะไรอ่ะ
ความหยาบคายนะเขาไลฟ์สดอยู่นะ
เนี่ย
เมื่อกี้เป่าไงนะ
เอ้าก็เป่าเพลงลำดาบมึงไอ้ที่มึงลิเกรุ่นไหนวะเนี่ยกูนี่โคตรพ่อโคตรแม่ลิเกเลยนะ
ผมฟังแล้วโอ้โหมันอคติอะครับ
อืม
ไม่ได้
โดยเฉพาะมึงเอาฟังใกล้ๆอันนี้เวลาจะรำก็จะขึ้นก่อน
อ่ะ เนี่ย ไอเอเอสเนี่ย หยาบ หยาบเปล่า
ถามว่าบ้านอยู่เพชรใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
เพชร
เอเอสบ้านอยู่เพชรเอออ่ะใช่เออเออเออมีต่อไหม
เออ
เนี่ย เอเอสเอ
บอกว่าพวกเองเล่นเด็ดแน่
เล่นเด็ดแน่อ่า ไอ้ลิงปีจุกคอ
เป็นไรไปแล้ว
ไอ้เหี้ยอมทะลึกเลย นี่เล่นขนาดนี้ไม่มีรางวัลเหรอเจ้าภาพ คุณโก้
โอ้ยฟักแล้วฟักแล้ว
พี่ชมพู่
ฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้ว
อ๋อ